สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันแบมพัชรพรชัยราชค่ะ
ดิฉันมุกนิชชนคำนึงพงศ์ค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนของนิสิตครูคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสาขาเคมีหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต หรือเรียกง่ายๆก็คือครูเคมีนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาทุกคนไปสัมภาษณ์นิสิตครูเคมีมศว กันว่าทำไมเขาถึงเลือกเรียนครูเคมีที่มศว และหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตที่มศวเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรบ้างค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปสัมภาษณ์กันเลย
ไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเพื่อนของเรากันก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่ออาร์มทิติตามุกดา เป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเคมีกศบค่ะ
ค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะว่าทำไมถึงเลือกเรียนสาขาวิชาเคมีหลักสูตรการศึกษาบัณฑิตที่มศวคะ
ค่ะด้วยความที่ว่าตัวเองนะคะเป็นคนที่สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว โดยเฉพาะสาขาวิชาเคมีค่ะ บวกกับความตั้งใจที่อยากจะเป็นครูนะคะ ก็เลยเลือกเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่ามศวเนี่ยเป็นแหล่งผลิตครูที่มีคุณภาพนะคะ เป็นระยะเวลานานค่ะ อีกทั้งยังนะคะมศวประสานมิตรของเรานะคะ เป็นใจกลางเมืองค่ะแล้วก็ทำให้การเดินทางนะคะ หรือการใช้ชีวิตเนี่ยมีความสะดวกสบายอย่างมากนะคะ จึงเลือกเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟังไปแล้วนะคะ เหตุผลที่เพื่อนของเราเนี่ยเลือกเรียนที่เคมีกศบที่มศวนะคะ ต่อไปเราจะไปดูว่าจุดเด่นของหลักสูตรของเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อขิมค่ะ ฐิตาภาอัมภัยพิษค่ะ นิสิตชั้นปีที่ 4 หลักสูตรเคมีกศบค่ะ
เพื่อนนะคะอยู่ในหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตของเรา เพราะฉะนั้นจะต้องรู้จุดเด่น และก็จุดดีของหลักสูตรเรานั่นเองค่ะ ให้เพื่อนเนี่ยช่วยโฆษณาจุดเด่นของหลักสูตรเราหน่อยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับหลักสูตรเคมีกศบนะคะหรือว่าครูเคมีกศบเนี่ย มีจุดเด่นเลยก็คือเราเนี่ยเป็นครูที่อยู่ในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นคณะร่วมผลิตครูนั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยได้เรียนเคมีอย่างเข้มข้นแล้วก็ได้เรียนวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆจากอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์โดยตรงค่ะทำให้เราเนี่ยนะคะได้ใช้เครื่องมือได้อย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็เรียนรู้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เรียกได้ว่าเอาไปสอนได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็จะได้เรียนศาสตร์การสอนหรือว่าวิชาที่จำเป็นสำหรับวิชาชีพครูจากอาจารย์คณะศึกษาศาสตร์โดยตรงนั่นเองค่ะซึ่งทำให้เราเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาแล้วก็ชำนาญทางด้านการสอนเคมีนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตมศวเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ต่อไปนะคะเราจะไปตามหาเพื่อนๆเพื่อจะมาเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนหลักสูตรของเราไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเจอแล้วนะคะผู้ที่จะมาเชิญชวนน้องๆเข้ามาเรียนในหลักสูตรเคมีของเรานะคะก่อนอื่นแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหยีนะคะ วริษฐาทองแดง นิสิตชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาเคมีกสบค่ะ
ค่ะ อยากจะให้เพื่อนนะคะเชิญชวนน้องๆที่กำลังจะจบชั้นมัธยมปลายเนี่ยให้เข้ามาเรียนหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตที่มศวหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเรียนครูเคมีค่ะ ซึ่งมศวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะคะ ซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งสร้างบัณฑิตครูเคมีออกไปทำหน้าที่ครูได้อย่างทั่วประเทศไทยค่ะ ค่ะคณาจารย์ผู้สอนของเรานะคะ ก็เต็มไปด้วยความสามารถค่ะ มั่นใจได้เลยว่าการเรียนเนื้อหาเคมีเนี่ยไม่น้อยหน้าที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนทางด้านการสอนนะคะก็ขึ้นชื่อว่ามศวนะคะ จากประสบการณ์การผลิตครูมากกว่า 70 ปี จะช่วยสามารถหล่อหลอมให้น้องๆนะคะ ออกไปเป็นครูได้อย่างมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะน้องๆนะคะ เมื่อได้ฟังแล้วพี่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเรียนในหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตที่มศวกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรเคมีการศึกษาบัณฑิตของมศวกันไปแล้วนะคะ
หวังว่าข้อมูลที่เราสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ